สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาคุยกันลงรายละเอียดนิดนึงนะครับ เกี่ยวกับแนวคิดจากธรรมเทศนาของครูบาชัยวัฒน์ท่านเอ่อผสมผสานเรื่องประสบการณ์ส่วนตัวกับคำสอนพุทธศาสนาได้น่าสนใจมาก
ค่ะ โดยเฉพาะเรื่องการเปลี่ยนแปลงตัวเอง การไม่ยึดติด แล้วก็การหาความหมายที่มันลึกกว่าเรื่องวัตถุเนาะ
ใช่ครับ
วันนี้เราก็จะลองมาสกัดประเด็นสำคัญสำคัญจากคำสอนของท่านกันนะคะ เพื่อเป็นแนวทางให้ลองไปคิดต่อกันได้
เยี่ยมเลยครับ เปิดมาเรื่องแรกนี่ผมว่าโดนใจหลายคนนะ คือเรื่องการไถ่ถอนตัวเอง การให้โอกาสครั้งที่สอง
อืม ค่ะ
คือครูบาชัยวัฒน์ท่านไม่ได้สอนลอยๆนะ แต่ท่านเอาชีวิตตัวเองมาเป็นตัวอย่างเลย
ใช่ค่ะ ท่านเล่าเลยว่าเคยผ่านช่วงเวลาที่เอ่อทำสิ่งไม่ดีมาก่อน
แต่จุดเปลี่ยนคือการยอมรับสำนึกผิด แล้วก็ที่สำคัญเลย การให้อภัยตัวเอง
ค่ะ เพื่อสร้างโอกาสใหม่ ท่านถึงย้ำว่าเกิดมาแล้วอย่าให้มันเสียชาติเกิด
โห คำนี้คมมาก มันไม่ใช่แค่แก้ตัวนะ แต่มันคือการทำหน้าที่ของการเกิดมาเป็นมนุษย์ให้เต็มที่
ใช่เลยค่ะ แล้วมุมมองนี้มันก็เผื่อแผ่ไปถึงคนอื่นด้วยนะ อย่างที่ท่านยกตัวอย่างคุณเต้ยที่เคยมีปัญหา พอได้รับโอกาสเขาก็เปลี่ยนได้จริง
อืม แสดงว่าท่านเชื่อในศักยภาพของคนว่าเปลี่ยนแปลงได้
ๆ ค่ะ ไม่ว่าอดีตจะเป็นยังไง ขอแค่มีโอกาสมีความตั้งใจ
พอพูดเรื่องเปลี่ยนตัวเองมันก็โยงไปเรื่องคุณค่าที่เรายึดถือนะ ประเด็นต่อมาวัตถุนิยมปะทะคุณธรรม
อืม อันนี้ก็เป็นอีกเรื่องที่ท่านเน้น
ท่านพูดตรงๆเลย รวยล้นฟ้ามาตายเขาก็เผา คือทรัพย์สินมันของนอกกายเอาไปไม่ได้
จริงค่ะ แต่ก็น่าคิดว่าทำไมสังคมเราหลายครั้งเอ่อถึงยังนับถือกันที่เงินมากกว่าความดี
นั่นสิครับ
แต่ในคำสอนท่านก็เสนอคุณค่าอีกแบบนะคะ ผ่านแนวคิดเศรษฐีตาบอด
เศรษฐีตาบอดยังไงครับ
คำว่าบอดนี่คือไม่ใช่ตาพิการนะคะ แต่หมายถึงบอดต่อสิ่งยั่วโยนทางโลก คือไม่ยึดติดวัตถุแล้วมุ่งทางธรรมแทน ใช้ทรัพย์ที่มีทำบุญทำนุบำรุงศาสนาช่วยคนอื่น
อ๋อ คือรวยแบบไม่ยึดติด แต่ใช้ความรวยสร้างประโยชน์ทางธรรม
คุณธรรม ซึ่งมันต่างจากรวยเงินทองเฉย
เข้าใจครับ แต่การไม่ยึดติดนี่มันต้องสู้กับใจตัวเองน่าดูเลย
ๆ ถูกต้องค่ะ
ซึ่งท่านก็ชี้ว่าธรรมชาติจิตมันคิดตลอดเวลา ส่งออกปรุงแต่งไปเรื่อย
ใช่ค่ะ จิตมันทำงานของมันแบบนั้น
แล้วความทุกข์ส่วนใหญ่ก็มาจากนี่แหละ ความรักความผูกพัน
อืม ความคาดหวังต่างๆ แล้ววิธีรับมือที่ท่านแนะนำเนี่ย ไม่ใช่ให้ไปห้ามความคิดนะ
อ้าวแล้วทำยังไงครับ
ท่านให้ใช้สติค่ะ ให้เข้าไปรู้ซื่อๆ
รู้ซื่อ
ค่ะ รู้แบบแค่รู้เฉยๆว่ากำลังคิดอะไร รู้สึกอะไร โดยไม่ต้องพยายามไปหยุดมันหรือไปตัดสินมัน
อ๋อ เหมือนเราเป็นคนดู ดูความคิดตัวเองลอยมาแล้วก็ลอยไป
ประมาณนั้นเลยค่ะ รู้ทันมันเฉยๆ ไม่ต้องเข้าไปเล่นตามความคิดนั้น
พอรู้ทันบ่อยๆ มันก็จะคลายความยึดติดไปเอง
ใช่ค่ะ นี่แหละคือกุญแจสู่การวางลง พอฝึกไปเรื่อยๆ จนเห็นความจริงว่าทุกอย่างมันไม่เที่ยงไม่ใช่ตัวตน ก็อาจจะเกิดนิพพิทาญาณ คือความเบื่อหน่ายในวัฏสงสาร อยากจะหลุดพ้น
ฟังดูการฝึกจิตนี้สำคัญมาก แต่ก็ต้องมีพื้นฐานด้วยไหมครับ
แน่นอนค่ะ
ท่านถึงพูดเรื่องศีลว่าเป็นฐานรากเลย
ใช่ค่ะศีลนี่คือพื้นฐานความเป็นมนุษย์เลยนะ การที่เราเกิดเป็นคนได้แสดงว่ามีศีลมาดีระดับหนึ่ง แล้วการรักษาศีลให้ดีเนี่ยมันนำมาซึ่งความสุข ความเจริญ สีเลนสุขติงยันติ
แล้วที่ท่านเปรียบเทียบเรื่องทำทานอย่างเดียว แต่ไม่มีศีลล่ะครับ
อ๋อ อันนั้นชัดเจนมาก ท่านอุปมาเหมือนหมามีบุญ
หมามีบุญ
ค่ะ คือหมาบางตัวอาจจะดูสบายนะ มีคนเลี้ยงดี เพราะผลบุญจากการให้ทานชาติก่อนๆ แต่ถึงบุญเยอะแค่ไหนก็ยังเป็นหมาอยู่ดี เพราะขาดศีล ซึ่งเป็นพื้นฐานความเป็นมนุษย์
เข้าใจแล้วครับ คือทานอย่างเดียวไม่พอต้องมีศีลเป็นฐานด้วย
ถูกต้องค่ะ ศีลนี่แหละเป็นฐานที่มั่นคงสำหรับการพัฒนาจิตใจให้สูงขึ้นไป
สรุปวันนี้เราก็ได้แก่นคิดสำคัญเยอะเลยนะครับ ทั้งเรื่องคนเราเปลี่ยนได้นะ
ค่ะ
เรื่องคุณค่าที่แท้จริงมันอยู่ข้างในไม่ใช่แค่วัตถุ
อืม
แล้วก็เรื่องการมีสติ รู้ทันใจตัวเอง โดยมีศีลเป็นพื้นฐานสำคัญ
ค่ะ ทั้งหมดนี้ก็เป็นแนวทางจากคำสอนของท่านนะคะ แต่ก็มีคำถามชวนคิดทิ้งท้ายไว้นะคะว่า ถ้าเป้าหมายสูงสุดคือการหลุดพ้นจากวัฏสงสารเนี่ย การใช้ชีวิตให้คุ้มค่าในมุมมองนี้ มันจะหมายถึงอะไรกันแน่
อือหือ น่าคิดเลยครับ
มันจะไปส่งเสริมหรือว่าท้าทายเป้าหมายชีวิตแบบที่เราคุ้นๆกัน เช่น ต้องสำเร็จ ต้องมีครอบครัว มีชื่อเสียง
ใช่ใช่ มันจะไปด้วยกันได้ไหม หรือมันคนละทางเลย
ค่ะ ก็น่าจะเอาไปไข้ครวญกันต่อได้นะคะ
เป็นคำถามที่ดีมากครับ ขอบคุณสำหรับข้อคิดวันนี้ครับ
ยินดีค่ะ